Seize the day, you'll die regretting the time you lost. It's empty and cold without you here. Too many people to wake over. I see my vision burn, I feel my memories fade with time, but I'm too young to worry. The streets we traveled on will undergo a same last
มาเหรอ
I found you here, now please just stay for a while. I can move on with you alright. I hand you my mortal life, but will it be forever? I'd do anything for a smile, holding you
รอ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 เออมาให้วะเฮ้ยเอาบาร์ทองวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องไหน
ยาวไว้หน่อยนาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยผีนี่มาอีกแล้ว
ครับผม
มึงไปถามเขามึง
พี่มีชุดเปียก
ถามตัวเองสายแมนไอ้เหี้ยคนแย่มึงอะ
เดี๋ยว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 กูดูเอ็มพอยต์ก่อน
<laughs> เอ็มพอยไม่ได้สัตว์กุญแจ
ใช่เหรอวะ
เออ
ทำไมวะ
ไม่ไม่รู้อ่ะซื้อไม่ได้
มันเปิดขายแล้วไอ้ควายเอ็มพอยต์อ่ะ
เปิดขายแล้วอ่ะผมมั่วละได้
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปดูแล้วถ้าซื้อได้นะไอ้สัตว์กูจะหวดหน้ามึงโอ้ยเหี้ยปืนกูโคตรดีเลยว่ะก๊อฟก๊อฟก็เห็นกูบักว่าเดี๋ยวกูจะบักโชว์
มีคนทักคาริน่าแล้วโอ้ยแม่งก็ยืมตังค์กูแล้ววันนั้นข้ามไปเหี้ยกูเชื่อเนี่ยแม่งคุยเพื่อนตลอดเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบักก่อนแป๊บนึงไอ้เหี้ยเอ้ยบักไม่ติดเอ้ยติดแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ยแล้วกูจะกระโดดลงโอ้โอ้ควายเลยกู
เฮ้ยทำไมพี่ยิงได้เร็วจังอะแป๊บเดียวยิงครบแล้วเหรอ
หลังไว้เฮ้ยเฮ้ยตัวเล็กจิกอยู่อ่ะเออ ไปล็อกวิ่ง ล็อกวิ่งไป
เดี๋ยวผมล่อตีนให้มามามา
รอบล่อรอบรอบล่อก่อนไอ้เหี้ยบอมหมดโอ้
บอม ยิงโอ้โห
ตัวเล็กต่างชาติ
เจ็ดเคแม่งตีกูโดนตัวหนึ่งกูตายเลย แม่งเอ้ย โอ้ยเหี้ยเฮ้ยมันเกรียนจังวะ เกมแม่งหัวควย ถึงว่าเขายิงกันไม่ค่อยผ่าน เขาไอ้นี่แหละเวลาแม่งโดนตีทีนึงแม่งกระตุก แต่แค่
ปลาทองมาเลย
หยิบบาร์เลยหยิบบาร์เลยก็ตาย
ตามเลยครับ
ไหนอะ
แต่ผมล่อเอง มาหาคุณเอสัตว์ มาแน่ไอ้สัตว์
ไหนอะทิ้งไว้ตรงนี้นะ
นะครับบาร์ให้ผมด้วยครับ
ยิงไปเลยเดี๋ยวเคลียร์ลูกให้มาครับผม
ตอบบาร์ไปเลย บาร์ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้บาร์ไม่มี นายนายเราขอบ้านหน่อยเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเราจะช่วยยิงรอบไอ้เนี่ย
อ่าบอสค้างเหรอ
ใจมากครับ แม่พก
บอสลงล่างนะบอสลงล่างอะ
แม่พกเขาโคตรเจ๋งอ่ะ แต่เอ้ย ข้าวนะสัตว์ ข้าว เยี่ยมแม่ทำไมกระสุน ค่อยขึ้นเร็วอ่ะแจ็คเลย อุ้ยยิงรถโคตรเยอะอ่ะ เฮียทำไมเมื่อกี้รถเยอะเลยวะ
เฟียเฟียวิ่งก่อนวิ่งก่อน
ไปกอล์ฟยิงแล้วเฮ้ยพี่ยิงตรงนี้รถโคตรเยอะอ่ะ
เออมึงอย่าดีใจดิเฮียมึงยิงเถอะ โอ้ไม่ดีใจเหมือนไอ้เหี้ยดีใจเหมือนเปิดกล่องเอ็มพอยต์ได้ห้าล้านอย่างนั้นอ่ะ
มันต้องดีใจดิโอ้โหมันเพิ่งครบพ้นน่ะ
มันไม่เกี่ยวหรอก Barrett ยิงแรงหมดแหละได้ยิงเป็นจุดอ่ะ
นั่นแหละผม
เหมือนจะอยู่ข้างบนยิงโดนห้านัดอ่ะ
ตายก่อนวะ
ยิงแล้วมันบั๊กขึ้นมาห้านัดอ่ะ
โย่
ทำไมมันไม่ได้ยิง Barrett กับวะเนี่ยข้างบนก็มีกระบอกเอาหายไปแล้ว เนี่ยไม่อยู่หรอไม่ได้ยิงแป๊บเดียวเอง เฮ้ยเดี๋ยวลืมลืมเดี๋ยวรอบหน้าต้องซื้อปืนก่อน รอบหน้าซื้อปืนเดี๋ยวจะมาลองดูกดหัวบอส เอาปืน เพราะไอ้ปืนนี้มันเป็นปืน ไม่รู้อ่ะแม่งเป็นปืนตำนานเป็นปืนโหดที่สุดสำหรับเฟีย ที่แบบว่า
คืออะไรเฮีย
เออเดี๋ยวรู้ยืนข้างหน้าก็ยิงหัวตัวแดงแตกเห็นป่ะปกติตัวแดงจะกดหัวยากนะ อันนี้ยิงยิงไม่เกินสิบนัดอะหัวตัวแดงแตกอะ มันมีเจาะเกาะด้วยอ่ะไม่รู้แม่งเจาะเกาะมันจะบั๊กไอ้นี่เปล่าบั๊กหัวได้เปล่า เนี่ยเฟียเดสรีบยิงจังหวะเนี้ยมันจะทำไม่ดีไอ้ก๊อฟ เวลาวันเนี้ยรีบยิง ไม่เวเวลามันขึ้น Fear of Death อ่ะแมนยิงไปก่อนดิแล้วเหลือประมาณวิสองวิแมนค่อยเข้าแอบดิ
เกือบตายเฮียเอ้ย เดี๋ยวขึ้นข้างบนละเอาลูกก่อน แล้วสัตว์
ยิงยิงยิงรีบยิง
แล้วสัตว์ พ่อเดี๋ยวสัตว์ โอ้ยเฮีย
ขึ้นมาบนให้หมดดิขึ้นมาบนให้หมดดิ ขึ้นมาบนให้หมดดิแล้วมายืนหลังไอ้เนี่ยหลัง แท่นยิงเนี่ย แท่นยิงสามร้อยเนี่ยมาบนให้หมดดิมันง่ายกว่าแล้วเกิดอยู่ล่างมันเดี๋ยวเจอลูกมันอีกลำบาก ขึ้นบนให้หมดดิมันเคลียร์ง่ายกว่าเยอะเลย ขึ้นมาบนก่อนขึ้นมาบนก่อนเลย
ใส่เลย
รีบขึ้นมาบนก่อนดิไอ้ก๊อฟเนี่ยติดยิงอีกแล้ว มารอรอหลังนี่ดิมารอหลังเครื่องยิงสามร้อยกัน
ไอ้ก๊อฟมาติดท่าแช่แข็งอะ
เออมันติดไม่นานหรอก ยิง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 เออจุดบนยิง โหเดินไม่ได้ ตาย อย่าเพิ่งยิงหยุดหยุดหยุดก่อนมันไม่เรียกลูกหยุดยิงก่อนแอบ skill มันก่อนดิ ว่าเครื่องมึงเน่ามากกว่าว่ะ มารอหลังเครื่องยิงสามร้อยหรือรอยิงเลยเตรียมอ่ะ นะเออแล้วฟังนะไอ้ที่บอกอยู่เครื่องสามร้อยเนี่ยเพราะมันหลบไอ้ท่านี้ได้ยิงมามันจะโดนเครื่องสามร้อยมันอยู่หลังบังเกอร์เข้าใจยังอ่ะ
อ่า
บอกให้รีบวิ่งไงที่ได้ขึ้นมาข้างบนไวๆ
ยังไงต่อรอรอ skill ใช่ไหม
รอ skill ก่อนดิ
เออเออผมหน้ามืดแล้วน่ะ
ยิงเลยยิงยิงยิงระดมเลยเนี่ยเนี่ยไหมเลือดจะลดไวรีบยิงรีบยิง
ยิงละยิงยิงละ
เห็นไหม
ยิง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 
เนี่ยถ้ายิงเป็นจังหวะมันง่ายง่ายมากเลย รอมันไม่ยาก เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ยิงอีกรอบก็จบแล้วเพราะเดี๋ยวลูกมันก็เกิดไม่เยอะ
แม่เลย
รอยิงรอยิงดิรอยิงรอยิงเดี๋ยวพอมันหายทุกเลือดก็ยิงต่อเลย ยิงต่อเลยยิงต่อเลยยิงต่อเลย
โอเคเดี๋ยวลูกอ่ะ
ไม่ รีบยิงรีบยิงรีบยิงก่อนมันจะฟูฟูเลือดอีก ไม่ทัน รอรอก่อนรอก่อนรอบทันอยู่เดี๋ยวก็จบแล้ว ยิงเรื่อยๆก็ได้ เตรียมกระสุนไว้หน่อย จะหมดแล้วจะหมดแล้วศูนย์จุดสองอ่ะ ยิงเลยยิงเลยจบแล้วยิงดิ บาเลตยิงดิยาวๆเลย
ยิงยิงบาเลตยิง ถ้ายิง ควยเกิด
จะตายแล้ว
และเอาพกยิงตาย จ้ะ
เนี่ยยิงอย่างเงี้ยรอจังหวะมันไม่จำเป็นหรอกว่าต้องอะไรมากมายฮะรอจังหวะหาจุด
น้อย